ใส่ข้างบนเป็นโพรงไหมนะ ข้างบนเป็นโพรงไหม
น้ำตาน้ำอ่ะ
ฮะ
ไปฟันมันร้องไห้ใหญ่เลยเห็นไหม
เป็นนี่ มันจะได้ดูดลงออกกันหรอ
ไปฟันมัน ไปฟัน
ไม่มีหัวหน้า
ฮะ
ไม่มีเลย
แรกเป็นยางกัน เป็นยางเลยกลายเป็นน้ำ
<laughs> ร้องไห้ใหญ่เลย นี่ต้องรอก่อนนะ
ผมก็ไม่แน่ใจ
ฮะ
ทำไมมันนี่ทำไมมันน้ำไหลอันนี้มันทำไมเป็นยาง
อ๋อเขารู้ว่าเราเป็นป่าไม้ไง ไม่ใช่ป่าไม้ ฟันก็ร้องไห้ไหมนะ
เนี่ยนี่ก็ไหลอ่ะ
นี่แปลกแน่ๆนะ บอกไปดูต้นไม้ร้องไห้เห็นไหม
เนี่ย ทางนี้ยังไม่ออกเลยหัวหน้า
ต้นไม้ร้องไห้อ่ะแปลกไหมเนี่ย ต้นไม้ร้องไห้อ่ะ ต้นอะไรอ่ะต้นเนี้ย
มะเดื่อ
มันเดือใช่ไหม
เดือมาเดือ
จับ